สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราเจอกันในคาบเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์ อี พี สิบเก้า เรื่องกิจกรรมที่ สามจุดสอง รู้ขนาดรู้ทิศทาง ในวันนี้นะคะครูจะพาเด็กๆเนี่ยมาดูกิจกรรมการทดลองเรื่องรู้ขนาดรู้ทิศทาง โดยมีจุดประสงค์ดังนี้ค่ะ ให้เราเนี่ยเขียนแผนภาพแสดงแรงที่กระทำต่อวัตถุที่อยู่ในแนวเดียวกัน และแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุได้ สามารถระบุปัญหาได้ดังนี้ แรงสองแรงที่กระทำต่อวัตถุในทิศทางเดียวกันจะมีผลอย่างไร ตั้งสมมติฐานได้ดังนี้ค่ะ เมื่อแรงสองแรงมากระทำต่อวัตถุในทิศทางเดียวกัน ผลของแรงจะรวมกัน เด็กๆคิดว่าผลการทดลองเนี่ยมันจะเป็นไปตามสมมติฐานที่เราตั้งไว้ไหมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราไปดูการทดลองนะคะ เราต้องรู้จักขั้นตอนการทดลองกันก่อน อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะ ก็มีลังค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้นักเรียนกับเพื่อนเนี่ยออกแรงผลักลัง โดยครั้งที่หนึ่ง คนที่หนึ่งออกแรง ยี่สิบ นิวตัน คนที่สองออกแรง สามสิบ นิวตัน ผลักลังไปทางเดียวกัน ส่วนครั้งที่สอง คนที่หนึ่งออกแรง สี่สิบ นิวตัน คนที่สองออกแรง ยี่สิบ นิวตัน ผลักลังไปคนละทาง และครั้งที่สาม คนที่หนึ่งและคนที่สองออกแรงเท่ากัน นั่นก็คือ ยี่สิบ นิวตัน ผลักลังไปคนละทาง ขั้นตอนที่สองนะคะ สังเกตทิศทางการเคลื่อนที่และบันทึกผลการทดลองค่ะ จากภาพนะคะ เป็นภาพขั้นตอนการทดลอง ภาพแรกก็คือผลักลังไปทางเดียวกัน ขั้นสอง ผลักลังคนละทาง ครั้งสาม ผลักลังคนละทางเหมือนกัน โดยแรงเนี่ยมีขนาดเท่ากัน โดยในทุกขั้นตอนนะคะ ให้สังเกตทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุและบันทึกผลการทดลองลงในตารางนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอการทดลองกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผลักรางไปทางเดียวกัน คนแรกออกแรง ยี่สิบ นิวตัน คนสอง สามสิบ อันนี้ก็ผลักรางคนละทาง อันนี้ผลักรางคนละทาง แรงมีขนาดเท่ากัน อ่ะจากคลิปวิดีโอการทดลองนะคะ ครั้งที่หนึ่งเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าแรงหนึ่งกับแรงสองเนี่ยมันมีทิศไปทางเดียวกัน ดังนั้นแรงลัพธ์เราจะหาได้จากแรงหนึ่งบวกแรงสอง นั่นก็คือ ยี่สิบ นิวตัน บวก สามสิบ นิวตัน ก็เท่ากับ ห้าสิบ นิวตันนั่นเอง ครั้งที่สอง แรงหนึ่งกับแรงสองเนี่ยมีทิศทางตรงข้ามกัน ดังนั้นเราจะหาแรงลัพธ์ได้จากนำมาลบกัน ก็คือเอาแรงสองตั้งนะคะ แรงสองลบแรงหนึ่ง นั่นก็คือ สี่สิบ นิวตัน ลบ ยี่สิบ นิวตัน แรงลัพธ์ของเราก็เท่ากับ ยี่สิบ นิวตัน ครั้งที่สามนะคะ แรงหนึ่งกับแรงสองมีขนาดเท่ากัน ทิศทางยังตรงข้ามกันอีก ดังนั้นการหาแรงลัพธ์ก็ต้องนำมาลบกัน โดยแรงหนึ่ง ยี่สิบ นิวตัน ลบกับแรงสอง ยี่สิบ นิวตัน แรงลัพธ์ก็เท่ากับ ศูนย์ นิวตันนะคะ จากการทดลองเราสามารถสรุปผลได้ดังนี้ค่ะ เมื่อแรงสองแรงมากระทำต่อวัตถุเดียวกันในทิศทางเดียวกัน ค่าของแรงจะเท่ากับผลรวมของแรงสองแรงรวมกัน แรงลัพธ์นะคะ มีทิศทางเดียวกับแรงที่มากระทำต่อวัตถุ เมื่อแรงสองแรงกระทำต่อวัตถุเดียวกันในทิศทางตรงข้ามกัน ค่าของแรงจะเท่ากับผลต่างของแรงสองแรงรวมกัน แรงลัพธ์นะคะ จะมีทิศทางเดียวกับแรงที่มากกว่า หรือถ้าแรงมีขนาดเท่ากัน กระทำในทิศทางตรงข้ามกัน ค่าของแรงก็จะหักล้างกันค่ะ วัตถุก็จะเกิดการไม่เกิดการเคลื่อนที่หรือวัตถุอยู่นิ่งนั่นเอง ค่ะ จากที่เด็กๆนะคะ ได้ดูคลิปวิดีโอการทดลองไป ครูก็ขอมอบหมายงานให้เด็กๆเนี่ย ทำใบกิจกรรมที่ สามจุดสอง เรื่องรู้ขนาดรู้ทิศทาง เด็กๆทำงานส่งครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ